ถ้าจะถามว่าข้าวอะไรอร่อยที่สุด ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกัน นั่นก็คือข้าวหอมมะลิ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น หรือเพราะกลิ่นที่หอมกรุ่นใบเตย และความนุ่มละมุนลิ้น จึงทำให้อาหารมื้อนั้นๆ เพิ่มความอร่อยเลิศมากยิ่งขึ้น มีใครเคยรู้หรือไม่ว่า เพราะเหตุใดข้าวหอมมะลิ จึงมีลักษณะเด่นเช่นนี้ และที่สำคัญ แหล่งปลูกข้าวที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วโลกนี้อยู่ที่ใด ตอนนี้ผมอยู่กลางทุ่งนาสีทองเหลืองอร่าม ใจกลางพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งกินพื้นที่ไปกว่า 5 จังหวัด วันนี้เราจะไปตามหาคำตอบกันว่า เพราะเหตุใดที่นี่จึงเป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุด และที่สำคัญเขามีกระบวนการผลิตกันอย่างไร จึงมีคุณภาพระดับโลก
ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาปลูกได้แค่ปีละ1 ครั้งเท่านั้น
ครับ
ก็คืออาศัยจากฝนธรรมชาติ ทุ่งกุลานี้มีพื้นที่ที่ประกอบด้วยดินเค็ม แล้วก็มีซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันมานาน
อืม
ก่อให้เกิดสารแล้วเกิดความหอมขึ้นมา ตอนนี้ทุ่งกุลาทุกคนรู้ดีว่าเราได้ GI
ครับ
ก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะปลูกข้าวหอมมะลิ
ครับ
105 และก็ที่ทรงคุณภาพคุณค่าได้ดีที่สุดนะคะ
ครับ
นอกจากพันธุ์ดี
ครับ
ดินดีก็ขึ้นอยู่กับคนปลูกด้วย
ครับ คนปลูก
ก็คือต้องใส่ใจ
ครับผม
ให้ความสนใจกับข้าว เราต้องเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำแล้ว ก็คือชาวนา แปลงนา เราจะมีเจ้าหน้าที่ลงตรวจแปลงนา
ครับ
ดูแลเขาว่ามีข้าวปลอมปนไหม ข้าวพันธุ์ที่คุณปลูกนั้น เป็นหอมมะลิล้วนๆไหม หรือมีพันธุ์อื่นปลอมปนด้วย เจแลมเขาพ่อเกี่ยวไปนี่ เอาเข้าเบิ่งยังไงคือหัวมันพ่อเกี่ยว พับพึ่งแล้ว พับพึ่งแล้ว
ตอนนี้นะครับเรามาตามพี่บุญล้วนนะครับมาตรวจข้าวระยะพับพรึงที่กลางทุ่งนาแห่งนี้นะครับ ซึ่งพี่บุญล้วนบอกว่าต้องเป็นข้าวระยะนี้เท่านั้น เรามาดูกันนะครับว่ามันต้องมีลักษณะพิเศษเช่นไรกันบ้างครับ อันไหนเป็นข้าวที่ได้ระยะพับพลึงแล้วครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้เลย
เพราะว่าข้าวระยะพับพึงนี้หนึ่งนะคะ มันจะให้ทั้งน้ำหนัก
ครับ
สองจะให้ทั้งคุณภาพเวลาที่เราจะเอาไปแปรรูป
ครับ
น้ำหนักก็ดีเม็ดก็ดี
อืม
แล้วก็ยังคงความหอมได้ในระยะนี้ กลางน้ำก็คือโรงสี ก่อนที่จะไปเป็นข้าวเราต้องรวบรวมวัตถุดิบจากชาวนาแล้วเราก็ต้องมีขั้นมีตอนมีกระบวนการตรวจสอบว่าข้าวที่ชาวนาเอามาขายนั้น
ครับ
มันเป็นข้าวหอมมะลิ105 จริงหรือไม่ ฉะนั้นถ้าวัตถุดิบดีเข้าโรงสีโรงสีที่จะสีข้าวมาได้ดีนั้น 1. ต้องมีบุคลากรที่มีความสำคัญ
ครับ
มีความรู้ 2. วัตถุดิบดี 3 เครื่องจักรต้องดีด้วย
ครับ
อุปกรณ์ก็ต้องทันสมัย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะประกอบทำให้ข้าวมีคุณภาพดียิ่งขึ้นไป
ครับ และเมื่อเข้าสู่กระบวนการแปรรูป เครื่องจักรอันทันสมัยเหล่านี้จะทำการขัดสีข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าวกล้อง จากนั้นจึงทำการขัดขาวและส่งต่อไปยังโรงปรับปรุงคุณภาพ ซึ่งในส่วนนี้เจ้าหน้าที่จะคอยตรวจดูลักษณะของเมล็ดข้าวที่เต็มเมล็ด ไร้สิ่งเจือปน มีความมันวาว ตรงตามมาตรฐานข้าวหอมมะลิไทย
พอเสร็จแล้วคุณภาพดีที่กลางน้ำเราก็ต้องไปสู่ปลายน้ำคือตลาด
อ่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำข้าวดีมีคุณภาพ
ครับ
ตลาดเราก็มีเยอะถูกไหมคะคุณภาพตัวเดียวเท่านั้นแหละที่การันตีให้กับคน
ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศนี่ยอมรับ ว่านี่แหละคือข้าวหอมมะลิแท้ๆที่ออกจากชาวนาเพื่อไปสู่ผู้บริโภค
ครับ
แต่ คนที่เขาทำนั้นล้วนแต่ใส่ใจทั้งนั้น
และเพราะการใส่ใจในคุณภาพการผลิตข้าวหอมมะลิทุกขั้นตอนของเกษตรกรไทย การประชาสัมพันธ์ให้ทั่วโลกได้รู้ จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจของเรา กรมการค้าต่างประเทศ
นอกจากข้าวหอมมะลิไทยจะมีคุณลักษณะพิเศษ ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ไม่มีใครเหมือน การคงไว้ซึ่งคุณภาพมาตรฐานสูงสุด ในกระบวนการผลิตทุกขั้นตอน เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญยิ่งยวด และส่งเสริมเพื่อให้คงความเป็นหนึ่งครองใจผู้บริโภคทุกมุมโลกตลอดไป